เราจะบินจากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ จากนิวชิโตเซะไปที่ Fukuoka นะคะ
โอเคก็วิธีการก็คือว่า เราก็นั่งรถไฟ
พอออกจากรถไฟมา
จากตัวสถานี JR ซัปโปโรเนาะ แล้วก็มาลงที่นิวชิโตเซะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นลิฟต์มาได้เลย
นิวชิโตเซะ
ถ้าระหว่างประเทศก็คือให้ตรงไปข้างหน้า แต่เราจะบินในประเทศเราก็ยูเทิร์นกลับ
B1 แล้วก็ขึ้นมาชั้น2นะ
จาก B1 แล้วขึ้นลิฟต์ขึ้นมา
ชั้น2แล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ใช่นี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 ่เราเข้าใจนี่นี่นี่ถ้า B1 ก็เป็น JR Train นะ แล้วก็ชั้น2ก็เป็น ตัวสายการบินเคาน์เตอร์ แล้วก็ชั้น3ก็เป็นร้านอาหาร โอเค อันนี้เราก็จะไปในประเทศเนอะเราก็ไปตามทางที่เขาบอก สนามบินนี่กว้างมากเลยอะ กว้างมากๆ ดูดิ มีที่ช้อปปิ้งเยอะเดี๋ยวเราจะ ไปเดินเล่นช้อปปิ้งกัน เราก็มาเร็ว flight เราประมาณเกือบเกือบ11 โมง เรามาถึงที่นี่ตอนประมาณ8 โมงเนาะ วันนี้เราบินด้วย JAL Japan Airlines เราซื้อล่วงหน้าประมาณ
หลายเดือน
3,300อะ หลายเดือนอยู่ ซื้อแบบ5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไป โหลดของก่อน เขาให้เช็คอิน
เอง
โหลดของเองอะไรเอง เดี๋ยวดูวิธีการยังไงก่อน ไม่เคยทำ นี่เราก็ไม่เคยทำอ่ะ ก็ลองดู ให้เลือกที่นั่งด้วยอ่ะ นั่งไหนดีจ๊ะ มี37
อ่า แล้ว
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง อธิบายแบบก็ไม่รู้เหมือนกัน Check baggage is that yes or no? I have. Oh,
Two.
yes, two.
Yes.
Or one. Yes. N いらっしゃいませ。เดี๋ยวติดบาร์โค้ดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วิธีโหลดของตอน20 กิโล
20 กิโล
危険物所持の確認をお願いします。
อันนี้
มาเล่าให้ฟังก็คือเวลาที่จะบินในประเทศของ Japan Airlines เนาะเราอ่ะวันที่มาถึงเราจองคือตัวส่วนตัวเนี่ยเราจองผ่าน Expedia เนาะแล้ววันที่มาถึงอ่ะเราก็ขึ้นมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ก่อน เพื่อที่จะเหมือนคุยกับสายการบินว่าได้รับ booking เราหรือยัง สายการบินก็เลยบอกว่าได้รับแล้วมีชื่อคุณนะ แล้วเขาก็ออกเป็นเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ ticket มาให้เราเป็นใบประมาณเนี้ย เหมือนตั๋วอิเล็กทรอนิกส์อ่ะเขาก็ให้เรามา2ใบ เสร็จแล้ว พอวันที่เรากลับอ่ะ พอขึ้นมาปุ๊บเขาจะมีเหมือนเครื่องเนี้ย เราก็เข้าไปกดสแกนบาร์โค้ดมันจะเป็นบาร์โค้ดที่อยู่บนกระดาษ สแกนบาร์โค้ดเสร็จ มันก็จะให้เราแบบเหมือนออกเป็นที่โหลดของใบโหลดของให้เราอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเช็คอินแล้วก็ออกเป็นใบโหลดของ เสร็จแล้วพอเราจะโหลดของอ่ะ เราก็ไปที่เครื่องนั้น แล้วเราก็กดกดกด อันนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสายการบินคอยช่วยเราด้วยเนาะ หลังจากที่เราโหลดของเสร็จเขาก็จะมีใบประมาณเนี้ยว่าเราของเรากี่กิโลอะไรเงี้ยเรียบร้อยเราก็โหลดของเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นสนามบินกัน ก็สะดวกสบายดี
ใช่
ไม่ช้าเพราะว่าเครื่องอ่ะมีเป็นแบบสิบสิบเครื่องเออ
เครื่องเยอะมาก
มีเป็นสิบสิบเครื่องเลยอ่ะ เนี่ย แต่ปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่า gate อะไรเนาะเดี๋ยวเราต้องไปเช็ค gate อีกทีนึง
<laughs> มันจะมีข้างหน้า
มันไม่ได้มีตั๋วอะไรให้เราอีกแล้วอ่ะเหมือนมีแค่เนี้ย มันยังไม่บอก gate ยังไม่ได้บอกอะไร อันนี้ก็แค่ใบโหลดกระเป๋าเฉยๆก็เราก็เดินมาดูจอเนาะ flight เราคือ JAL 3510
นั่นไง 10:55 เกต16
อ๋อโอเคก็ gate 16 ข้างๆกันน่ะเป็น ANA นะ
ใช่
JAL จะอยู่ทางนี้ขวามือ ANA จะอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักประมาณ 10 โมงแล้วกัน 10 โมงหรือ 10 โมงครึ่งก็ได้
10 โมงครึ่งดีกว่า
10 โมงหรือ 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่งเนาะอันนี้ 8 โมงครึ่งมีเวลา 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปเดินเล่น สนามบินเนี่ยเขาบอกว่ามันใหญ่มากอ่ะ จริงๆแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์โดเรมอนอยู่ข้างบนด้วย
เอาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
อยากไปดู
ขึ้นไล่ลงมาเรื่อยๆ 2 ชั่วโมงเราเที่ยวอะไรได้บ้างไปดูกัน
อันนี้ชั้น 4นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 ของสนามบิน ตอนแรกเราเข้าใจว่ามี 3 ชั้น แต่จริงๆมี 4 ชั้น ซ้ายมือ มองตรงไปตรงนู้นเราก็จะเห็นเป็นโรงหนัง ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงครึ่ง 8 โมง 45 ยังไม่เปิด แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับ โรงหนังเนี่ยก็จะเป็นออนเซ็น ก็ใครอยู่ที่สนามบินนานๆเนี่ยมีเวลาก็มาออนเซ็นได้ ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่ 2,600 เยน เด็กก็ 1,300 เยน แล้วก็จะมี อาหารด้วย ถ้าใคร อยากที่จะทานอาหารในนี้ ไปลงไปข้างล่างเนี่ยเราก็จะเจอ ร้านลอยเป็นพิพิธภัณฑ์ลอยเป็น Hello Kitty แล้วก็ เป็นโดเรมอน เดี๋ยวเราลงไปดูกัน แต่ตอนนี้ร้านเหมือนยังเปิดไม่ครบ เขาก็เปิดช้าเหมือนกันนะ 8:45 ก็ยังไม่ได้เปิดกันเลย เปิดแค่บางร้านเอง นี่ อันนี้ยังไม่เปิด ลอยของที่นี่จะมี หลากหลายมากเลยอะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่เขาบอกว่าเป็นแบบขายเฉพาะที่นี่ด้วย นี่ให้ดูคร่าวๆ มี hand cream แล้วก็มี ลิปมันขายด้วย กล่องหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณ 864 เยนเนาะ ประมาณนี้ อันนี้594ไปดูฝั่งตรงข้ามก็มีอีก ฝั่งตรงข้ามก็มี Life Chocolate World มันก็โหมีตั้ง3ช็อปอยู่ด้วยกัน อันนี้ที่เราไม่เคยเห็น ที่อื่นก็คือแพ็กเกจประมาณนี้ หรือว่ามันมีแล้วเราไม่เห็น ไม่รู้แล้วว่ามันสะดวกดีอะ สมมติว่าเราอยากจะไปให้เพื่อนร่วมงานหลายๆคนนะ เราซื้ออย่างนี้ เขาเขียนว่า this shop limited ไปดูอีกช็อป อันนี้เหมาะกับเด็กๆ 200 เยนเอง คล้ายๆกัน ไป แล้วฝั่งตรงข้าม 400 อันนี้ 400 กว่าเยน อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เขา เนาะ ลอย ก็เหมือนมีเรื่องราวอธิบายนู่นนี่นั่น เดินเร็วๆ เรามีเวลา2 ชั่วโมงเอง แต่ว่าที่นี่จริงๆ อยู่ได้นานนะ ถ้ามีเวลามีกิจกรรมทำเยอะแยะเลย มีเครื่องจักรให้ดูด้วย ทำช็อกโกแลตยังไง นี่ โรงงานเขาอยู่ฮอกไกโดเนาะ เดินตรงเข้ามาจากลอยช์นะเข้ามาลึกๆๆๆเข้าไปเรื่อยๆเลยอ่ะก็จะมีพิพิธภัณฑ์โดเรมอน แต่ว่าเขายังไม่เปิดอีกแล้วเขาเปิด 10 โมงเขามีขายอาหารด้วยอ่ะ โอ้โห เป็น ขนมปังปลาโดเรมอน โอ้ยนี่น่ารัก ถ้าใครมาก็แวะเข้ามาได้ชั้น 3 เดี๋ยวจะย้อนลงไปดู ข้างล่างดีกว่า อันนี้เป็นคิตตี้ ฮัลโหลคิตตี้ก็ยังไม่เปิดอีกเหมือนกันทุกคน อันนี้เราต่อแถวซื้อ Starbucks ก็มันเป็นลายเฉพาะฮอกไกโดเนาะ แต่ลายที่นี่ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีเยอะอะไร เคยซื้อแก้วที่นี่แล้วเขาให้น้ำฟรีอ่ะ ยังให้อยู่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอดู เขามีขนมปังของลอยด้วยนะ เขาออกมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดู เมื่อกี้เพิ่งมาลอยที่นี่ทำขนมปัง ออกขายด้วยเป็นเบเกอรี่โซนเบเกอรี่ เพิ่งตั้งเมื่อกี้ ตอนแรกมายังไม่มีเลย นี่ number one เลยนะ อะไรไม่รู้อะ อ๋อ คล้ายๆแบบแป้งกรอบๆคล้ายๆชูครีมเลยอะนี่อาจจะเป็นแบบเนี้ย ซื้อลองดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ แล้วก็ขนมปังแล้วก็ได้ช็อกโกแลตอย่างนี้เลยอะนี่ได้อย่างนี้เลย ทุกคน ว้าว เป็นแท่งเลย อันนี้เป็นช็อกโกเมลอน โอ้ ขนมปังน่ากินนะ มีครัวซองด้วย ราคาก็ไม่ได้แบบแพงมากอะไรอย่างนี้นะ สงสัยต้องลองแล้วแหละ ได้แล้ว ตกลงถ้าซื้อแก้วที่นี่นะ จะสามารถแลกน้ำได้ นี่ แล้วสามารถเอาไปใช้ที่ Fukuoka ได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องแลกเฉพาะที่ฮอกไกโด เอา อ๋อ เขาเหมือนคิดตังค์นะ ถ้าเอา shopping bag นะ เมื่อกี้ลอยเราอ่ะ ก็คิดตังค์ ถ้าใครมีกระเป๋าผ้าหรืออะไรพกมาที่นี่ด้วย จะได้ไม่เสียเงิน ขากลับเปิดแล้วจ้า ประมาณ9 โมงเปิดแล้ว ขายอะไรอ่ะ เนี่ย พวกนมพวก ขนมนะชีสเค้กเรากำลังจะลงไปชั้น2หู ชั้น2อ่ะ โซนช้อปปิ้งเยอะมากอ่ะ สนามบินใหญ่มากเลยเนาะ ดูดิ เดี๋ยวเริ่มขวาอยากทานไอศครีมใช่ไหม ได้
มันมีด้วยอ่ะ
โอ้ยน่าทานอ่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ วิน่า กินเนาะขนมน่ากินทั้งนั้นเลย
น่า
มีคัสตาร์ดก็อยากกินอ่ะตายแล้วตายแล้ว
เราซื้อไปไหม
ตายแล้ว
ไปดูตรงนู้นอันนี้ก็น่า
ของกินขนาดนี้ตายแล้ว
อันนี้เนี่ยอันนี้อยากกิน
อันเท่าไหร่อ่ะ220 ลองซื้อไหม
220 อยากชิมอ่ะ
ลองซื้อไหมมันมีแบบนี้ด้วยน้องปอน อันนี้เดินต่อมาเป็นร้านขนมทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่อะไรเอ่ย ข้าวโพด ข้าวโพดหรือเปล่า Rice cracker อันนี้มันมีสองข้างเลยนะเดี๋ยวจะดูให้ดูทีละข้างเป็นร้านขนมอะไรบ้าง ชีสเค้กอยู่แล้วสตรอเบอรี่ ลูกเดียว300ดูจิ นี่แต่ถ้าลูกสีขาว700ลูกใหญ่มาก นี่ก็มีไอติม คือชอบอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นคือแพ็กเกจดีดีงามดีเลิศ เหมาะเป็นของฝาก สวยงาม ได้แล้ว ปอนซื้อไอศครีมดูสิเท่าไหร่เอ่ย400 400เยน
430
430 เยนโอ้โห
ยาวไหม นมฮอกไกโด
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยมากเลย
มันที่นี่
ไอศครีมอร่อย
มันจะแบบเข้มข้นเนอะ
เข้มข้น
จะหยดแล้วเนี่ยในสนามบินร้อนมากจะบอก เพราะเราใส่เต็มไง
หาที่นั่งกินก่อน
เราใส่ไอ้นี่เกินไปหนาไปเพราะตอนขามาเรา
ร้อนอ่ะ
หนาวไง หาที่นั่งทานก่อน เขามีล็อกเกอร์ที่สนามบินด้วยนะแม่มองไปสมมุติว่าใครจะเดินเล่นในสนามบินเราสามารถที่จะฝากของในล็อกเกอร์เราเดินเล่นได้จริงๆใช้ชีวิตในสนามบินได้สบายๆเลยนะเดี๋ยวพาไปดูล็อกเกอร์ก่อน ชั้นอะไรเอ่ยชั้น2ตรงโซนที่เขาจะขายของก่อนจะเดินช้อปปิ้งอ่ะนี่เขามีล็อกเกอร์500 เยนใบใหญ่สุดๆ700 600ถ้าเล็กหน่อยนี่อันนี้400สบายเราใช้ชีวิตในสนามบิน สบายๆอุ้ย ปูยังมีขายเลยเถอะ ว้าว มีปูขายด้วย มีปูมีปลา มีอุนิ โอ้ ใหญ่มากเลย ดีดีดี เดี๋ยวเรามาเดินต่อ เดี๋ยวแวะทานไอศครีมอีกแป๊บหนึ่ง โอเค เราเดินกันต่อ ของเยอะมากเลยอ่ะ หอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เจอที่ตลาดปลา
หอยเชลล์
โอตาลุอ่ะเขาให้ชิมอ่ะ มันอร่อยมากเลย แต่เราซื้อมาไม่600เยนเนาะ
มีปูพวกแบบเป็นฟรีซเนาะ
ใช่ใช่เป็นแบบฟรี
ซุปหัวหอมอ่ะ
เฮ้ย น่าทานเนาะ
น่าจะของฮอกไกโดเลยแหละ
คนที่นี่เขาชอบกินซุปหัวหอมเหรอ
มันก็คงอร่อยมั้งก็อร่อยนะโรงแรมให้กินก็อร่อย
เหมือนกับว่าเขาแบ่งโซนกันอะ ซ้ายจะเป็นเหมือนของสดขวาเป็นขนมอะไรเงี้ย
หมึกบดไหมคะ
ไปต่อ นี่อยู่ตลาดปลาหรืออยู่ <laughs> สนามบิน
โอ้ของ น่าทานทั้งนั้นเลย
เรามีโต๊ะให้นั่งกินด้วยเลยนะ เนี่ยน้องปอนนี่ชีสเค้ก810 เยนเอง
อ๋อ สักร้านไหนดังอ่ะ
ไม่รู้
เราจะรู้ได้ยังไงว่าร้านไหนดัง
ก็เขียนว่าไม่มันขนาดกำลังดีไง
อ่า
เขาก็บอกว่า ร้านนี้ดัง ถามใครก็ร้านนี้อร่อย
อยากได้สักชิ้นหนึ่งน่ะ
ปอนอันนี้มีซุปหอยเม่น
นี่ร้อยตรงนี้ก็มี
ซุปข้าวโพด แล้วก็ซุปปูอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
สามซุปอยู่ด้วยกันนี่
อืมมีอะไร น่าสนใจไหมเนี่ยนี่มีบะหมี่ด้วยนะ
ซื้อดีกว่า อันนี้มีเลอทาโอะขายอยู่ที่สนามบินด้วย มันสามารถจะแพ็คกลับกรุงเทพได้เนาะ มันจะเอาไหมดูดิ ราคา เท่าๆกับที่เราเจอที่โอตารุเลยอะ เมื่อวานนี้เราเจออันนี้ใช่ไหม1,000 เยน รวมแวต เท่าๆกันไหมแพงกว่ากัน
เท่ากันเท่ากันค่ะ 1,000เยนเท่ากัน
เท่ากันเลยอะ 1,000 เยนเท่ากัน อ๋อ no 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 I buy already from Otaru. Is can It can eat now or have to wait 6 hours?
Ah, yes, waiting ice packing 6 hours, okay.
อ๋อ
This one back 9 hours.
อ๋อ ถ้าแพ็ค 9 hour คือเหมือนกับว่ามันยังกินไม่ได้อ่ะ
อืม
มันจะต้องรอให้คลายเย็น6 ชั่วโมงก่อน
ก็ไม่เป็นไรกว่าเราจะถึงไหมเอาลองไหม
อยากกินใช่ไหมอยากกินก็ซื้อ
เออ เอาอันหนึ่งอ่ะอันเนี้ย
โอเค one
One, okay.
one yes one.
This one 9 hours?
Oh no, six always.
6 hours, okay. Okay.
I go to Fukuoka.
Okay, ah, okay, thank you.
Yeah.
This one cash, okay?
Yes. ไม่มีเงินสดแล้วน้องบอลไปเราเดินครบ จริง ๆ เราเดินไม่ครบหรอกแต่ว่าไม่มีเวลาแล้ว ของมันน่าซื้อหมดเลยอะโอเค ตอนนี้ประมาณ
จะลงไหมคะ
10 โมงแล้ว เราลงไปชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งไปดูซิว่า มีอะไร
ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งมันต่อ JR
อ๋อ
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไร พอลงมาชั้นหนึ่ง น่าจะเป็นเหมือนขาเข้าป่ะ
อืม
เอ๊ะหรือขาออกวะ ไม่แน่ใจขาออก เป็นชั้นหนึ่งก็เป็นประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้น
โดเรมอนเปิดแล้ว
จะขึ้นไปเหรอ
<laughs> ไม่น่าทัน
เดินสนุกมากเลยเนาะ
หมดเลยตัง
อยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
อ๋อมียูนิโคด้วยนะพี่
ไม่เบื่อ
ไปดูยูนิโคไหม
อุ้ยมียูนิโคสนามบิน รู้อย่างนี้มาแวะที่นี้ตั้งแต่แรกแล้ว มันน่าซื้อมาก ของเขาคือเยอะอ่ะแล้วก็หลากหลายด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในตรง gate อ่ะ ยังมีของขายอยู่หรือเปล่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ดูแพ็กเกจดิ680 เยนโห น่ารัก
เดี๋ยวเราได้เวลาเข้า gate แล้วนะคะ gate ของเราเข้า C กับ D
เหมือนเป็นทางเข้าของ ANA ก็เป็นทางช่องนึงนะ ถ้าเป็น Japan Airlines ก็เป็นอีกช่องนึงเลยอะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอข้างในกัน เราเข้ามาแล้วนะทุกคนก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้ตั๋วอิเล็กทรอนิกส์อะซึ่งมันจะมีบาร์โค้ดให้สำหรับตัวเจ้าหน้าที่ตรงเนี้ย เขาได้เหมือนเช็คอินเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ข้อสรุปว่า ถ้าเกิดจองผ่าน Expedia ก็น่าจะต้องติดต่อที่เคาน์เตอร์ของสายการบินก่อนเพื่อขอบาร์โค้ด อันนี้สำหรับ Japan Airlines เนาะ เพราะว่าตอนที่เราจะเช็คอินกระเป๋า จะฝากกระเป๋าโหลดกระเป๋าว่าเราก็ต้องใช้ ตอนที่จะเข้ามาใน gate เราก็ต้องใช้ หลังจากที่เข้ามานะ เราไป gate 16 ก็มีของขายแล้ว มีของขายอีกแล้ว ของมันก็แบบน่าซื้อหมดเลยอ่ะ น่ารักมากอันนี้
อ่า
ข้างนอกมันเท่าไหร่
เท่ากัน
เท่ากันใช่ไหม ราคาเท่ากันข้างนอกข้างใน
ที่นี่เขาราคาเหมือนแบบ
ดีนะ เรารู้สึกว่าราคาที่ไทยอ่ะสนามบินอ่ะมันแพงมาก
ใช่ใช่
แต่ที่นี่ราคาของ
คือมาตรฐานอะ
คือเราไปที่ช็อปใหญ่เขาก็ราคาเนี้ยมาที่เนี้ยก็ราคานี้
อืมอืม
ถ้าไม่อยากแบกอ่ะ ทุกคนก็มาซื้อที่นี่เอาจบจบจริง
ใช่ เพราะตอนเราไปเราไม่รู้ไงว่าที่นี่จะแบบราคาเท่าไหร่ไงเราก็เลยซื้อมาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เราก็ซื้อมาก่อน เราไม่เคยมา พอซื้อมาก่อนแล้วปรากฏว่า
ที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบกมาตลอดทาง ซึ่งมาที่นี่ก็จบ
ไม่มีข้าวปั้นด้วย
สำหรับ domestic นะอินเตอร์อันนี้ไม่รู้
ถึงเกตแล้วได้เวลาขึ้นเครื่องพอดีเลยค่ะ
เราจะเห็นคนญี่ปุ่นเขาจะใช้มือถือเนาะ แต่เราอะ <laughs> ใช้กระดาษเนี่ยต้องสแกน QR code สรุปก็คือไอ้ใบนี้สำคัญมาก เพราะต้องใช้สแกน QR code ตั้งแต่แบบโหลดกระเป๋า ตรวจของจนกระทั่งขึ้นเครื่องเลย นี่กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว ของ Japan Airlines บินในประเทศ เขาจะมีน้ำบริการ มีหลายแบบเหมือนมีเมนูให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรน้ำเปล่าชา กาแฟอะไรแบบเนี้ย ถึง Fukuoka แล้วนะคะ อันนี้เราก็เดินตามป้าย arrival มาเรื่อยๆเลย เราก็มารับกระเป๋า ตอนนี้ถึง Fukuoka เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาที สายการบิน Japan Airlines แต่ว่าบริการดีนะ
ก็ดี
เสิร์ฟน้ำตลอดเวลา เสิร์ฟน้ำตลอดเวลา เดินไปเดินมาเสิร์ฟน้ำตลอด
เขาไม่ค่อยอยู่นิ่งๆนะเขาเดินดูเช็คอะไร
ใช่ตอนแรกเราขาไปเราไป ANA เนอะ แอร์ไม่ค่อย ไม่ได้เดินเยอะขนาดนี้
ไม่ยุ่งอะไร
น้ำเขาก็จะเสิร์ฟรอบเดียว โอเค เราออกมาข้างนอกรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นอาคาร domestic นะ สนามบิน Fukuoka มันจะมี 2 อาคาร คืออาคาร International กับอาคาร Domestic ถ้า International อ่ะก็ต้องนั่งรถบัส เราก็มาต่อ subway ที่อาคารนี้ก็คือ Domestic อันนี้เราอยู่ Domestic แล้วใช่ไหม เราก็ลงไปชั้น B2 แล้วก็จะเจอ subway อันนี้เป็นบรรยากาศของอาคาร Domestic มีแมวดำด้วยถ้าใครจะฝากกระเป๋า ให้ไปส่งของส่งกระเป๋าเราไปเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า 100 เมตรอ่ะ เราก็ให้ลงลิฟต์นั่นไงมีป้ายเขียนไว้ว่า subway เดินตามทางไป subway ลงไปชั้น B2 เหมือนตอนนี้เราอยู่ชั้น 1 เดินไปเรื่อยๆตามป้ายไกลเหมือนกันเนาะ ลงไปชั้น B2 เราลงลิฟต์ดีกว่าน้องปอน มันกระเป๋าเอา พอออกมาเราก็จะเห็น ตู้ขายตั๋ว รถไฟใต้ดินเลยสะดวกมาก เรานั่งไปประมาณ2สถานี ไม่สิเรานั่งไปถึงกิออนเราพักที่กิออน เดี๋ยวไปดูกันเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ไหน This station จาก สนามบินไปฮากาตะ260เราพักกิออนถัดไป1อันก็คือ260เหมือนกันอันนี้
อ้าวไม่มีแบงค์ย่อยเลยอ่ะ
ปอนมีบัตร ไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ก็มี ทอนไง
IC card กดภาษาอังกฤษ แล้วก็ ใช่ไหม IC card ใช่ไหม แล้วก็
แอช
cash search your card เข้าไป เดี๋ยวเขาให้เลือกว่าจะเติมเท่าไหร่
พันหนึ่งพอไหม
1,000ก่อน อันนี้เราคืนไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามาจากฮอกไกโดแล้วต้องคืนเฉพาะที่ฮอกไกโดเท่านั้น ในบัตรมี190อ่ะ อ๋อเมื่อวานเราไม่ได้จ่ายเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ งง
ส่วนของเรานะเดี๋ยวให้ดูอันนี้วิธีการซื้อ260เราก็ จ่ายด้วยเงิน ได้ตั๋วแล้วแล้วก็ได้เงินทอน นี้เราไป ขึ้นรถไฟใต้ดินกัน อันนี้ลงมามันก็จะเขียนอยู่นะแพลตฟอร์ม2น่าจะเป็นต้นทางอยู่แล้วหรือเปล่า นี่ บ่าย 2:06 กับบ่าย 2:14เราก็ลงจากรถมาแล้วนั่งเร็วมาก3สถานี เราพักที่เกียง เราสำเนียงเราผิดกิออนไม่ใช่เกียง ก็ คราวนี้เราพักที่ Toyokoin gion นะ เขาบอกว่าให้ออกทางออก6เราก็จะมีลิฟต์ที่ถึงโรงแรมเลย B1 ค่ะ B1
เอาวีหนึ่งเหรอคะ
เราอยู่ B2 ค่ะ
ลืม
โอเค เรามาถึงทาง คือพอขึ้นจากลิฟต์มาเราก็เจอเลย ทางออก 6 exit 6 มีลิฟต์ไหม นาน เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์เลยค่ะ คือที่เลือกสาขาเนี้ยเพราะเรารู้ว่าของเราต้องเยอะอะสะดวกมากไม่ต้องเดินไกล เดี๋ยวไปดูว่าไม่เดินไกลจริงหรือเปล่า เขารีวิวว่าโรงแรมเนี้ยอยู่หน้าสถานีเลยง่ายมากๆอ๋อ thank you ขึ้นมาถึงแล้วนะ นั่นไง Toyokoin โหสะดวกมาก ถึงเลย นี่ เราพักที่นี่ คืนนี้จริงๆเราก็พักโตโยโกอินทุกคืนแหละ สะดวกดี เราก็เช็คอิน ไป จบทริปการเดินทางระหว่างฮอกไกโดมาที่ Fukuoka นะทุกคน บ๊ายบาย